สวัสดีครับนักเรียนสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงข้อตกลงเกี่ยวกับจำนวนสมาชิกของเซตกันนะครับว่าจะบอกจำนวนสมาชิกของเซตอย่างไรนะครับข้อตกลงที่1เลยนะครับก็คือจำนวนสมาชิกของเซต A นะครับเราสามารถเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ก็คือ n ของ A นะครับ n ของ A ก็ใช้วงเล็บแบบนี้นะครับก็คือถ้าเห็นสัญลักษณ์นี้ให้เข้าใจเลยนะครับว่าเขาต้องการให้เราบอกถึงจำนวนสมาชิกของเซตนะครับโอเคไหมนะครับเช่นนะครับครูบอกว่าเซต A นะครับหมายถึงเซตของ 1 2 แล้วก็ 3 โอเคไหมก็คือพูดง่ายก็คือเซต A ประกอบไปด้วยสมาชิกทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันนะครับก็คือเลข 1 2 3 เพราะฉะนั้นหากเรารู้แบบนี้แล้วนะครับเราก็สามารถเขียนได้ว่านะครับ n ของ A จะมีค่าเท่ากับ 3 นั่นเองนะครับก็คือจำนวนสมาชิกของ A เท่ากับ 3 ตัวนั่นเองถ้ามองง่ายๆคือแบบนี้นะครับเงื่อนไขที่2นะครับก็คือถ้าสมาชิกในเซตมีการเขียนซ้ำกันเกิดขึ้นนะครับเราจะทำการเขียนสมาชิกที่ซ้ำกันนั้นนะครับเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับเช่นนะครับเดี๋ยวเรามาดูนิดนึงว่าทำยังไงนะครับเช่นครูเขียนเซต B ขึ้นมานะครับโดยเซต B ตัวนี้นะครับเท่ากับเนาะเซตของ 1 2 แล้วก็ 2 ถ้าเราสังเกตดูจะเห็นได้เลยว่านะครับเซต B ของเรามีการเขียนสมาชิกซ้ำกันเกิดขึ้นก็คือเลข 2 เขียนซ้ำกัน 2 ตัวนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราบอกแล้วนะหากเซตใดมีการเขียนสมาชิกที่ซ้ำกันนะครับเราจะเขียนสมาชิกที่ซ้ำกันนั้นเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยสามารถเขียนเซต B ใหม่ได้เป็นเซตของ 1 กับ 2 เนื่องจากว่า 2 2 ตัวนี้เราจะต้องเขียนยกเป็นตัวเดียวก็แค่นี้คือเขียนแค่ครั้งเดียวเพราะฉะนั้นหากตรงนี้นะครับเรากล่าวถึงเซต B เนาะเราก็จะได้ว่านะครับจำนวนสมาชิกของเซต B หรือ n ของ B นี้นะครับก็จะมีค่าเป็น 2 นั่นเองโอเคไหมครับก็ง่ายๆแค่นี้เลยนะครับก็คือพูดง่ายๆก็คือถ้าเห็นสัญลักษณ์นี้นะครับอันข้อที่1เนาะเห็นสัญลักษณ์นี้ก็คือหมายถึงให้บอกถึงจำนวนสมาชิกนั่นเองถ้ามี n ข้างหน้านะครับส่วนถ้ามีการเขียนเซตที่มีสมาชิกซ้ำกันนะครับเราจะเขียนกันแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปทำตัวอย่างถัดไปเลยแล้วกันนะครับขอบคุณครับ